สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนครับ ตอนนี้เล่มที่ ห้า นะครับ R control ก็คือการใช้สระที่มี R บังคับอยู่นะครับ ยังคงเป็น handout ที่ หนึ่ง นะครับ แต่วันนี้จะเป็น worksheet ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เราจะมาแยกนะครับ แยกพยัญแยกคำหน่วยเสียงออกจากกันนะครับ ดูจากตัวอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนี้จะมีคำว่า ten นะครับ ten แปลว่า สิบ เนี่ยนะครับ ten ตารางสี่ สาม ช่องนี้ก็คือเปรียบเสมือน หนึ่ง ช่องนี้ก็คือช่องกล่องเสียง หนึ่ง กล่องเสียงนะครับ สังเกตไหมว่าว่าครูจะไม่ได้ใช้ขีดนะครับ ครูไม่ได้ใช้ขีดขีดเฉียง สอง ขีด แต่ว่าครูใช้กล่องเสียงแทนนะครับนะก็เอากล่องเสียงมาต่อกัน สาม กล่องนะครับ ก็จะเป็น เพราะงั้นตัวที่อยู่ในกล่องเสียงนี้เราจะไม่ออกว่าเป็นพยัญชนะ T นะครับ เราจะออกเสียงว่า t เป็นเสียงของมันเองนะครับ แล้วก็ตัว e ที่เราเรียนมาเรียนมาทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น e หนึ่งนะครับ e หนึ่งซึ่งตัวนี้ออกเสียงว่า a นะครับ ออกเสียงว่า a ต่อไปก็คือ n เพราะฉะนั้นทั้ง สาม ตัวเมื่อรวมเสียงเข้าด้วยกันก็คือ t a t a t บวกกับ n เป็น ten ten นะครับ ลักษณะอย่างนี้ แต่ต่อไปเราจะเปลี่ยนตัวสระตัวนี้ให้เป็นเสียงเออนะครับ เป็นเสียงเออโอเค เรามาดูกัน เดี๋ยวเราจะทำแยกหน่วยเสียงของคำต่อไปนี้นะครับนะเดี๋ยวเราครูจะทำการแยกเสียงให้ดูนะครับคำที่ หนึ่ง per ที่เราเรียนไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือ p นะครับ p เมื่ออยู่ในกล่องเสียงนี้ก็จะเป็นเสียง p ส่วนตรงนี้ให้เราใส่คำว่าสระ er เข้าไปได้เลยนะครับ เป็นเสียง er ส่วนช่องสุดท้ายก็จะไม่มีนะครับ ต่อไปครับคำที่คำที่สองคือ serve เมื่อเรามาแยกหน่วยเสียงแล้วก็จะเป็น s ตัวนี้คือ s แล้วก็บวก er ลงไปนะครับ er ตัวนี้ เพราะฉะนั้นตรงกลางก็จะเป็นสระหมดเลยนะครับ ตามด้วย ve ซึ่งเป็นเสียงเอ่อ magic e นะครับ เราก็จะเป็นเสียง v ตัวเดียว เพราะงั้นคำนี้ออกเสียง s e v รวมกันเป็น serve ต่อไปครับ her เป็นเสียง h ก็คือ her บวกกับ e รวมกันเป็นเสียง her ต่อไป fern f ก็คือเสียง f บวกกับเสียง er ต่อไปตัวสะกดก็จะเป็น n ใช่ไหมครับ เมื่ออยู่ในกล่องเสียงเราจะเรียกว่า n หรือ n รวมกันเป็น f e f f n ก็เป็นเสียง fern นะครับ fern ต่อไปครับ herb herb ก็คือเสียงตัวแรกก็คือเสียง h ต่อด้วยสระเรานะครับ ก็คือสระ er ก็คือ e ตามด้วยเสียง b คือ b เพราะงั้นรวมกันเป็น her her e her บวกได้เสียง b เป็น herb นะครับต่อไปคำที่หกครับคำที่หกนี้ เดี๋ยวขอปากกาแป๊บหนึ่งอ่าเป็นเสียง n นะครับ nerve n ก็คือ n นะครับ n ต่อด้วยเสียง e เสียง e ตามด้วยเสียง v v นะ n e n n บวก v เป็น nerve นะครับ ต่อไปคำที่เจ็ด verb นะคำนี้นะครับ verb ตัวแรกคือ v ต่อไปก็คือเสียง er ก็คือจำเสียงได้ไหมครับ คือเสียง e v e v ตามด้วย b นะครับ verb ต่อไปครับข้อแปด ter term เสียงตัวแรกคือ ter ตามด้วย er ลงไปนะครับ เป็น ter ต่อด้วยเสียง อืมเป็น term นะครับ ลองพยายามฝึกอ่านตามครูไปเรื่อยๆ แล้วก็เขียนลงไปด้วยนะครับ ลงสมุด ต่อไปเสียงตัวต่อไปคือ h ที่มาจากคำว่า heard นี่นะครับ h ตามด้วยเสียงสระ er และก็ตามด้วยเสียง d ของมันก็คือ d เพราะงั้น h e her ตามด้วย d ก็คือ heard นะครับ ต่อไปครับ perch ตัวแรกคือเสียง p ตัวที่สองคือเสียง e ส่วน ch ตัวนี้จะออกเป็นเสียง ch ch นะ p e per ตามด้วย ch ก็คือ perch perch นะครับ ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ในข้อที่สิบเอ็ดมีเสียง per นะครับ ก็คือ p p ตามด้วยเสียง e per ต่อไปครับ serve ก็เป็นเสียง s บวกด้วย er คือ e ตามด้วยเสียง v นะครับนะ เราออกเสียงเป็น serve serve ต่อไปครับ her ก็คือเสียง her ต่อด้วย er คือเสียง her นะครับคำนี้ออกเสียงว่า her ต่อไป fern คำนี้ออกเสียง f ตัวแรก ตามด้วยเสียง er คือ er ตามด้วยอืมเสียงนาสิกขึ้นจมูกนะครับอืมเวลาเราออกเสียงก็จะเป็น fern fern นะครับ ต่อไป herb her ตัวแรกนะครับ er ก็คือ er นะอย่าลืมนะ ในบทนี้จะเป็นเสียง er ต่อไปครับ b คือเสียง b รวมกันเป็น herb herb อย่างนี้นะครับอ่าต่อไป ห้าคำสุดท้ายนะครับ ใน ห้าคำสุดท้ายนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือ n จากคำว่า nerve n ตามด้วยเสียงสระ er คือ er ตามด้วย ve คือ verb เอ่อ v นะครับ รวมกันเป็นเสียง nerve คำที่ สิบเจ็ด ครับเสียง verb นะครับ ก็จะเป็นเสียง v ตามด้วย er แล้วก็ตามด้วยเสียง b นะครับ เพราะฉะนั้นรวมเสียงเป็น ver verb นะครับ ต่อไปครับ term เสียงตัวแรกคือเสียงอะไรครับ ไม่ใช่ t นะ แต่เป็นเสียง t ตามด้วย er ก็คือเสียง er และตัวสุดท้ายคือ m ออกเสียงว่าอืม t er ter ตามด้วยเสียงอืม เป็น term ต่อไปครับ herd คือตัวนี้ครับ h ออกเสียงว่า her ตามด้วย er คือ her er her er her แล้วก็ตามเสียง d herd ตัวสุดท้ายนะครับ perch p คือเสียง p er คือเสียง er และตัวสุดท้าย ch คือเสียง ch ch อย่างนี้นะครับ p er p per มีตามด้วยเสียง ch ก็ออกเสียงว่า perch perch ลักษณะนี้นะครับ เอาละทั้งหมด ยี่สิบ ตัวที่เราเรียนวันนี้ ก็ขอให้นักเรียนได้ทบทวนด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ See you next time. Goodbye.